อุ้ยอันพระยี่สง
อิหยังขอด
ข่อยละคึดนำร่างทรงผู้นั่นแหม
คึดนำเขาเฮ็ดหยัง
แล้วอยู่จังใดผู้เฒ่าซุมื้อนี่
เอ้า
โอ้ยเจ้าบ่เบิ่งที่ออกข่าวตื้มๆเขากระแซนำเฟซว่าซั่นเต็มตืดๆอยู่
กูบ่รู้จักเดะขอดอันนี้
บ่ฮู้จักติ
หือ
เอ้าอันร่างทรงเพิ่นไปสั่นงอกแงกๆอยู่ข้างห้องน้ำแหม
ตบ
อันที่ว่าอันมีเขาเจ้าไปสูบน้องสาบ่ฮึไปเฮ็ดอีหยังนี่ล่ะไปพ้อพระอยู่หนองสานั่น
อือ
เออบัดนี้ร่างทรงก็มาขนกันมาเบิดเด้ทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้หลักผู้ใหญ่พากันมาไทบ้านไทเมียงก็มุ่งอ้อมหนองสาอยู่
อืม
ซุ่มผู้หลักผู้ใหญ่ก็พากันจูดธูปแม่นบ่ล่ะซุ่มกำนันซุ่มหยังมุ่นล่ะจูดธูปขันห้าขันแปด
อืม
อัญเชิญพระนั่นขึ้นมา บ่อัญเชิญจังได๋เนาะอันร่างทรงไปสั่นงอกๆอยู่หนองน้ำเทิงเว้าเทิงฮ้องเทิงไห้
ติ
ละบอกว่าอยู่ในหนองน้ำมาแล้วร้อยปีพะนะ
อุ้ย มันบ่หนาวบ่
ก็จังว่านั่นแหล้ว เขาก็เลยระดมแมคโครบ่คนอุ้มหุ่มน้องสาอยู่รุ่นซอยกัน
อืม
มาจมขึ้นมาได้ละห้ากินเอ้ย
อิหยังล่ะขอด
เน้นน้อยอุ้มบาทนั่นแหมหยอดเหรียญว่าแว่ๆนั่นแหม
<chuckles> โอ๊ย
ก็เลยว่าอันผู้ใดมาจังไรหามาสิจะไปเจิดเพิ่นถิ่มลงน้ำแต่ซั่นดอกข้อยก็เลยขึ้นหรือตัวร่างทรงซั่นดอก
เออ
อันเราอยู่จังไดถ้าซุมื้อนี้ซั่นดอกเราเป็นจังไดเนาะแม่ป้าน่ะเนาะสิมีผู้ศรัทธาเราบ่ผู้บาดนี่
โอ๊ย <chuckles>
ไปยืนเฮ็ดคือๆดิ
อืม ติ
เทิงห้องเทิงไห้
อืม
กูอยู่มาแล้วร้อยปีพุ่นน่ะละว่าไปจังซี่ล่ะ
อืม ๆ ๆ
โอ้ยไทบ้านก็หุ่มอ้อมน้องสาอยู่
โอ
เออทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ว่ามันสิแม่นผู้หลักผู้ใหญ่ล่ะผู้เฒ่าผู้โถดอยู่ตารางว่าจุดธูปจักว่าขันห้าขันแปด
้ อืม
รถแมคโครก็มาโกยซอยกัน
เออ เออ
สิเอาพระร้อยปีนั่นขึ้นจากน้ำ
เออ
พอโจมขึ้นมาได้โอ้ยหากินเอ้ย
เออ
เน้นน้อยอุ้มบาทหยอดเหรียญแหมสมัยใหม่นั่นล่ะ
<chuckles> เออ
ก็เลยว่าป๊าดผู้ใดมาจังไรมาสร้างเจิดเพิ่นลงน้ำแต่แต่เด้อ
จักแม่นโบราณคักเนาะ
โอ้ยซุปไปอ้อมเบิ่งหัวขวนกันอ้อมทีบอยู่
โอ๊ย อืม ๆ
รุ่นว่าสั่นจักว่ายกโทรศัพท์สิลงโซเชียลจังสิล่ะ
อืม เทิงถ่ายติ
เออเต็มทืดทืดอยู่
ดังเลย อั่น พระผู้นั้น
เลยออกข่าวอ่ะเต็มที่พอก็เลยคิดหรือตวนร่างทรง
โอ้ ร่างทรงน่ะก็เลยดังเลยบัดนี้
จักดังบ่ดังแล้วจักอยู่อยู่จังไดคนที่บ่เว้าพื้นแล้วเบิดบาทที่ซั่นดอก
โอ้ ย
เอาไปเอามาแล้วก็เลยสิเบิดความน่าเชื่อถือซั่นดอก
ไอ้กูนาย เออ มันบ่ได้อิหยังล่ะบาดนี้
อยู่จังไดเนาะแม่ป้าเอ้ยเจ้าอยู่จังไดเนาะแล้วอยู่จังไดแต่ซุมื้อนี้แล้วยามไปร้านค้าร้านขายเขาสิว่าจั่งใดเขาสิมองเราจังไดซั่นดอกหวา
โอ้ <chuckles> เป็นตาอยากอายเนาะ
อยากอายแล้วไปสั่นงองเฮ็ดคือคือดิเฮ็ดคือคือหยังนี่
ตัดบ่ บ่
ตาเสียกตาส้นว่าสั่นแล้วเว้าสั่นงอกแงกๆจังผีเขาอีหลีนี่ยังอยู่จังไดเนาะแม่ป้าเอ้ยก็คือรู้ตวนเจ้าแต่เนาะ
บ่ ไป กูสิพาไปหาเลา
โอ้ยบ่ไปดอก
ไปให้กำลังใจเลา
ไปมาข่อยละศูนย์นี่
อืม
ศูนย์ให้ซุ่มมันเอาอันเนี่ยน้อยอุ้มบาตรไปโยนลงน้ำ
อืม สูนแทนเพิ่นน่ะ
สูมแทนเพิ่นนั่นแหละสุคือเฮ็ดจังสันแต่ได้แต่สุกะจังจะไล่หาไปโยนลงน้ำแต่ซั่นเนาะ
อืม
อันซุปไปงุ่มกับตาเลือตาเล่นจังได๋ก็ได้
อืม
โอ้ยประเทศชาติ <laughs> ลงเสียคักเนาะ
ไป อืม